ซองซิเตาตกใจกับเย่เชนอยู่พักหนึ่งและไม่กล้าพูด เขารู้ว่าเมื่อตระกูลซองและฮงเมนไม่สามารถยับยั้งเย่เชนได้เขาจะไม่มีไพ่ตาย ดังนั้นในเวลานี้เขาไม่กล้าที่จะแตะต้องหัวที่ไม่ดีของเย่เชนอีกเลย อย่างไรก็ตามเย่เฉินปล่อยให้เขาไปง่ายๆได้อย่างไรเขายกมือขึ้นแล้วตบเขาอีกครั้งแล้วถามว่าพูดสิคุณโง่หรือเปล่า ปากของซองซิเตาบวมมากจนดูเหมือนว่ามีไข่นกกระทายี่สิบฟองยัดเข้าไปดังนั้นเขาจึงทำได้เพียงทนต่อความเจ็บปวดและเสียงคร่ำครวญฉัน ฉันคิดผิด เย่เฉินตบเขาอีกครั้งและพูดอย่างเย็นชา ฉันถามคนที่กำลังจะทำสิ่งนี้หรือว่าตอนนี้คือคุณ พูดเรื่องไร้สาระอีกหน่อยแล้วฉันจะฉีกปากของคุณเป็นชิ้นๆ จงจื่อเทาร้องไห้และพูดว่า ฉันเอง ฉันเอง เย่เฉินพยักหน้าและตบเขาอีกครั้งและพูดอย่างเย็นชาว่า ทำเช่นนี้ทำอย่างนั้นเจ้ามีพลังยิงมากมาย ด้วยเลือดไหลซึมจากมุมปากของจงจื่อเทาทั้งสองข้างเขาร้องไห้และพูดว่า นั่นคือปากของฉันทั้งหมด ได้โปรดอย่ามีความรู้แบบเดียวกับฉันเลย พี่ชายคนโต เย่เฉินตบอีกครั้งและถามด้วยรอยยิ้มว่า ก่อนหน้านี้เจ้าไม่ได้บอกว่าข้าจะคุกเข่าและคุกเข่าต่อหน้าเจ้าแล้วตบข้าร้อยครั้ง จงจื่อเทารู้สึกว่าโลกหมุนไปเขาร้องไห้และอ้อนวอน ฉัน ฉันก็แค่ผายลมคุณ คุณช่วยไว้ชีวิตฉัน นี่ ครั้งเดียวฉันจะ ไม่เคย ไม่เคยกล้า เย่เฉินเยาะเย้ยและตบอีกครั้ง ตอนนี้ไม่มีโอกาสที่จะขอความเมตตาแล้ว เมื่อเห็นว่าซองซิเตากำลังจะสลบจากเย่เชนลิวมังกีอองก็ทนไม่ได้ก้าวไปข้างหน้าและพูดว่าเย่เชนอย่าต่อสู้อีกต่อไปมันจะทำให้เกิดอุบัติเหตุ เย่เฉินมองดูเธอและถามด้วยความสงสัยเกิดอะไรขึ้น ลิวมังกีอองโพล่งออกมาถ้าคุณยังคงต่อสู้แบบนี้คุณจะตาย เย่เฉินยิ้มและพูดว่าฉันถูกวัดแล้วความเจ็บปวดนั้นเจ็บปวดจริงๆแต่เขาจะไม่ตายถ้าคุณไม่เชื่อฉันดูสิ เย่เฉินกล่าวยกแขนขึ้นแล้วตบเขาอีกครั้ง จงจื่อเทาปิดหน้าของเขาโดยไม่รู้ตัวและร้องไห้พี่ใหญ่ผมผิดจริงๆพี่ใหญ่ อย่าตีพี่ใหญ่นะ เย่เฉินยิ้มเล็กน้อยและพูดอย่างเย็นชาแล้วพลังงานของนายและเมื่อกี้นายไม่อยากฆ่าฉันเหรอ ทำไมนายถึงเริ่มขอความเมตตาอีกครั้งล่ะ ซองซิเตาโพล่งออกมาเป็นฉันที่ไม่มีตาและฉันทำให้คุณขุ่นเคืองโดยไม่ได้ตั้งใจได้โปรดอย่า อย่ามีความรู้แบบเดียวกับฉัน มาเว้นเย่เยาะเย้ยฉันจำได้ว่าขอความเมตตาตอนนี้สายเกินไปแล้ว หลังจากที่ทุกคนตบหน้าอีกครั้ง หลังจากนั้นเขามองไปที่ลิวมังกีอองและพูดด้วยรอยยิ้มว่าดูสิฉันบอกว่าเขายังไม่ตายใช่ไหม ทันทีที่เขาพูดจบซองซิเตาก็ถูกทุบตีอย่างแย่ๆเขาตบหน้าเขาเพียงเพื่อให้รู้สึกว่าดวงตาของเขามืดลงและทุกคนก็หมดสติไป ลิวมังกีอองโพล่งออกมา เขา เขากลอกตา เขายังไม่ตายเหรอ เย่เฉินโบกมือของเขา ไม่ต้องกังวลคุณตายไม่ได้มันเป็นแค่อาการโคม่า หลิวหอม่านชองอรีบพูด งั้นก็โทรไปที่โทรศัพท์ฉุกเฉินแล้วพาฉันไปโรงพยาบาล เย่เฉินส่ายหัวและพูดว่า ฉันบอกว่าฉันตายไม่ได้แล้วฉันจะเรียกฉุกเฉินอะไรดีล่ะ ไม่จำเป็นต้องเปลืองทรัพยากรทางการแพทย์สำหรับคนแบบนี้ แถมยังมีประโยชน์สำหรับฉันที่จะรักษาเขาไว้ ภายหลัง ลิวมังกีอองรู้สึกเหมือนสมองของเขากำลังจะระเบิด และเขาพูดอย่างจริงจังและจริงจัง เย่เฉิน ฉันขอให้คุณฟังฉันถ้าคุณทุบตีเขาอย่างรุนแรงครอบครัวของเขาจะไม่ปล่อยมันไป และเธอมันจะจบลงยังไง พ่อของฉันไม่สามารถช่วยคุณได้ พ่อของคุณเหรอ เย่เฉินยิ้มและพูดว่า มันวิเศษมากที่เขาสามารถปกป้องตัวเองได้ หลังจากพูดแล้วหัวข้อของเย่เชนไม่ได้หยุดอยู่ที่ลิวจิอาวุยและพูดกับลิวมังกีอองว่า ยิ่งไปกว่านั้นตอนนี้ไม่ใช่คำถามว่าครอบครัวของเด็กคนนี้จะยอมแพ้หรือไม่ แต่ฉันจะยอมแพ้หรือไม่หนึ่งร้อยคำถามเหล่านี้เขาตอนนี้ทนไม่ไหวแล้วต้องให้พ่อกับปู่มาแทนใครตั้งให้เป็นลูกทูลหัวและผู้ช่วย ลิวมังกีอองตกใจกับเย่เชนและพูดไม่ออกหลังจากนั้นไม่นานเธออดไม่ได้ที่จะถามมาเว้นเย่ คุณหญิงพยองอยู่เสมอหรือ เย่เชนมองไปที่ลิวมังกีอองยิ้มและพูดว่า ฉันไม่หยิ่งในเวลาปกติและเป้าหมายที่สอดคล้องกันของฉันคือการที่คนอื่นไม่ทำให้ฉันขุ่นเคือง ฉันไม่รุกรานผู้อื่นและฉันจะไม่กลั่นแกล้งโดยไม่มีเหตุผลบนพื้นฐาน ความแข็งแกร่งและภูมิหลังของฉัน คนอื่นรังแก ด้วยคำพูดนั้นเย่เฉินชี้ไปที่จงจือเทาและพูดอย่างเย็นชาว่า แต่ถ้ามีใครก่ออาชญากรรมต่อฉัน ฉันจะก่ออาชญากรรม และฉันจะทำสิบครั้งร้อยครั้งพันครั้ง ฉันจะไม่มีวันเป็นใจอ่อน ลิวมังกีอองโพล่งออกมา ที่นี่คือเกาะฮ่องกงไม่ใช่อาณาเขตของคุณ คุณไม่เข้าใจเหตุผลว่าทำไมมังกรที่แข็งแกร่งถึงไม่ครอบงำงูในท้องถิ่น เย่เฉินยิ้มอย่างดูถูกและพูดอย่างจริงจังว่า คุณหลิวบอกตามตรงว่าผมไม่มีข้อห้ามที่นี่ สำหรับมาเว่นเย่เขาไม่มีข้อห้ามจริงๆเมื่อเขามาที่เกาะฮ่องกงในครั้งนี้ เขามาที่เกาะฮ่องกงเพียงลำพังโดยไม่มีครอบครัวหรือเพื่อนฝูง มีเพียงวันโปจุนและวังว่านหลงอื่นๆเท่านั้นที่จะอยู่ที่นี่และพวกเขาจะไม่เป็นภาระแก่เย่เฉิน ดังนั้นโดยธรรมชาติแล้วเขาไม่มีอะไรต้องกังวล ยิ่งไปกว่านั้นถ้ามีคนต้องการชีวิตของลุงจงเขาก็จะต้องมาดูว่าใครมีความกล้าขนาดนี้ ไม่เพียงแค่นั้นเขายังต้องการให้คนเหล่านี้รู้ว่าชีวิตของลุงจงไม่ใช่สิ่งที่พวกเขาต้องการ ยิ่งกว่านั้นถึงแม้จะไม่ได้ทรงพลังขนาดนั้น พวกเขาก็ต้องชดใช้ความคิดนี้ ตามที่เย่เชนบอกลิวมังกีอองก่อนหน้านี้เขามาที่นี่เพื่อเป็นประธานในความยุติธรรม เนื่องจากเป็นการธำรงไว้ซึ่งความยุติธรรม ไม่ควรมีข้อห้ามใดๆพระเจ้าหยุดฆ่าพระเจ้าและพระพุทธเจ้าหยุดฆ่าพระพุทธเจ้า ลิวมังกีอองโกรธมากจนเธอพูดไม่ออกเพราะทัศนคติที่เย่อหยิ่งของเย่เชน แม้ว่าเธอจะมองเห็นได้ว่าความแข็งแกร่งส่วนตัวของเย่เชนนั้นแย่มาก แต่เธอก็รู้ด้วยว่าฮงเมนไม่ได้เป็นมังสวิรัติบนเกาะฮ่องกง พวกเขามีสาวกหลายพันคนและกระจายไปทั่วเกาะฮ่องกงอย่างรากลึกไม่ว่าอย่างไรเย่เฉินแข็งแกร่งเขาไม่สามารถต่อต้านพวกเขาได้ ดังนั้นจากมุมมองของเธอเย่เฉินจึงทำสิ่งต่างๆอย่างประมาทและไม่ได้คิดด้วยซ้ำว่าจะจัดการกับมันอย่างไรต่อไป ในเวลานี้เย่เฉินไม่สนใจผลที่จะตามมาเลย เขามองไปที่พี่วูจิผู้ซึ่งถูกเขากำจัดไปเสียก่อนและกล่าวอย่างเย็นชาว่า คุณมานี่สิ Brother ดับเบิลยู จิกำแขนที่แตกของเขามองเย่เชนอย่างน่ากลัวและถามอย่างลังเลว่า คุณ คุณสั่งอะไร เย่เฉินกล่าวอย่างเย็นชา ไปหยิบโทรศัพท์มือถือของทุกคนออกมา ใครก็ตามที่กล้าซ่อนโทรศัพท์มือถือของตนจะหักขาที่สามของเขา ตามมา ฉันจะเชื่อฟัง Brother ดับเบิลยู จิไม่กล้าสร้างปัญหาและใช้แขนซ้ายที่ไม่บุบสลายเพื่อหยิบโทรศัพท์มือถือของน้องชายของเขาออกทันที เย่เฉินหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาจำนวนหนึ่งแล้วขว้างออกไปในแนวทแยงมุมไปทางหุบเขา โทรศัพท์มือถือหลายสิบเครื่องได้โยนพาราโบลาขนาดใหญ่ทันทีและถูกโยนลงไปในหุบเขาโดยตรง หลังจากนั้นเย่เฉินพูดกับ Brother วูจิว่า คุณและน้องชายของคุณเป็นคนที่ได้รับบาดเจ็บน้อยที่สุด มันไม่สมเหตุสมผลไปหน่อยเหรอ Brother ดับเบิลยู จิตกใจมากจนโพล่งออกมา พี่ชาย ฉันได้รับบาดเจ็บสาหัส โดยพื้นฐานแล้วมือขวาของฉันไม่มีประโยชน์ เย่เฉินชี้ไปที่คนอื่นๆที่กำลังนอนอยู่บนพื้นและพูดอย่างจริงจังว่า ดูนั่นสิกระดูกไหนไม่มีกระดูกหักมากกว่าคุณ คุณพี่ใหญ่พาน้องชายออกไปสังสรรค์และเน้นที่คำพูดที่ชอบธรรม ถ้าน้องชายได้รับบาดเจ็บคุณหนักกว่าคุณคุณจะอยู่บนถนนในอนาคตได้อย่างไร คนอื่นจะชี้ไปที่หลังของคุณแล้วจิ้มกระดูกสันหลังของคุณ เมื่อพูดอย่างนั้นเย่เฉินก็แตะคางของเขาและพูดอย่างจริงจังว่า ฉันเข้าใจแค่คุณหักขาอีกครั้งก็เหมาะสมแล้ว คำพูดของเย่เชนทำให้อารมณ์ของ Brother ดับเบิลยู จิพังลงในทันที ทันทีที่ขาของเขาอ่อนลงเขาก็คุกเข่าลงบนพื้นพร้อมกับร้องไห้และขอร้อง พี่ใหญ่ ฉันเป็นแค่น้องชายคนเล็กที่อาศัยอยู่ในฮงเมนโปรดพิจารณาว่าฉันสูญเสียแขนไปแล้ว มีเมตตาและปล่อยฉันไป เย่เฉินขมวดคิ้วและพูดว่า ฉันไม่เข้าใจจริงๆ สมาชิกแก๊งของคุณคุณเป็นคนโหดเหี้ยมที่สุดในยามปกติ และเป็นคนขี้ขลาดที่สุดในปัญหา คุณเข้มแข็งกว่านี้ไม่ได้แล้วหรือ พี่อูจีร้องไห้และพูดว่า พี่ ถ้าพี่หักขาฉันอีกฉันก็จะไม่ยุ่งต่อไปอีกในอนาคต เย่เฉินถามเขาว่า คุณยังคิดที่จะดูแลอาการบาดเจ็บของคุณและยังคงเป็นไม้สีแดงสองดอกของคุณต่อไปหรือไม่ บราเดอร์ ดับเบิลยู จีรีบส่ายหัว ไม่ ฉันไม่ได้หมายความอย่างนั้น เย่เฉินเยาะเย้ย แขนข้างหนึ่งและขาข้างหนึ่งเหลืออยู่ ถ้าเจ้าหาเลี้ยงชีพได้จริงๆก็เพียงพอแล้วไม่เช่นนั้นถ้าเจ้าออกมาอีกเจ้าจะต้องขยับหัวไม่ช้าก็เร็ว ท้ายที่สุดเย่เชนไม่ได้รอให้เขาตอบสนองและเตะเข่าขวาของเขา ด้วยเสียงแตกบราเดอร์ ดับเบิลยู จีกลิ้งลงบนพื้นด้วยความเจ็บปวด เย่เฉินไม่มีความเห็นอกเห็นใจเขาและพูดอย่างเย็นชาว่า ฉันหวังว่าคุณสามารถเปลี่ยนความคิดของคุณและกลายเป็นคนใหม่ได้ มิฉะนั้นครั้งหน้าฉันจะให้คุณลิ้มรสรสชาติของอัมพาตครึ่งซีกระดับสูง บราเดอร์ ดับเบิลยู จีทำได้เพียงทนต่อความเจ็บปวดอย่างรุนแรงและโพล่งออกมา พี่ชายไม่ต้องกังวล ฉันจะเปลี่ยนใจอย่างแน่นอน ฉันต้องเป็นคนใหม่ เย่เฉินพยักหน้าและพูดอย่างเย็นชา แค่อยู่ที่นี่และพูดตรงๆในตอนกลางคืนคาดว่าตระกูลจงจะมาหาคุณถ้าพวกเขาถามคุณเกี่ยวกับที่อยู่ของซองซิเตาคุณสามารถบอกเขาได้ว่าซองซิเตาเป็นคนเอาเองห่างออกไป บราเดอร์ ดับเบิลยู จีพูดโดยไม่ลังเล เอาละพี่ชาย ฉันรู้ ลิวมังกีอองถามเย่เชนด้วยความประหลาดใจ คุณกำลังจะพาซองซิเตาไปไหน ไปไนท์คลับ เย่เฉินพูดอย่างเป็นกันเอง เราตกลงกันเธอลืมไปแล้วเหรอกินข้าวให้เสร็จก่อนแล้วไปที่ลานไควอฟงเพื่อไปเที่ยวไนท์คลับ ลิวมังกีอองโพล่งออกมา แล้วซองซิเตาระวางเขาไว้ในรถ ใช่ เย่เฉินกล่าวว่า หีบของคุณว่างเปล่าแค่ยัดมันเข้าไป เอ๋ หลิวหอม่านชองอพูดอย่างตกตะลึง เจ้า เจ้ามาทำอะไรที่นี่ เย่เฉินคว้าคอเสื้อของจงจือเทาดึงเขาขึ้นแล้วพูดว่า ข้าจะทำอะไรเจ้าจะรู้ในตอนกลางคืน หลังจากนั้นเย่เฉินก็ถามว่า ไปไหม ลิวมังกีอองทำอะไรไม่ถูกอย่างมากดังนั้นเธอจึงทำได้เพียงกัดกระสุนแล้วตามไป กลับมาที่ถนนจากป่าเขายังไม่มีใครอยู่เลย เย่เชนเปิดหีบเทสลาโดยตรงและยัดซองซิเตาที่หมดสติเข้าไปข้างใน ปัจจุบันซองซิเตาอยู่ในอาการโคม่าลึกและคาดว่าพรุ่งนี้เขาจะไม่สามารถตื่นได้หากปราศจากการแทรกแซงจากภายนอก หลังจากปิดประตูท้ายรถเย่เฉินพูดกับลิวมังกีออง คุณขับรถมาฉันไม่คุ้นเคยกับมัน ลิวมังกีอองถามเขาว่า เมื่อคุณมาคุณบอกว่าคุณจะขับรถเพราะคาดหวังให้พวกเขาตามเรามาหรือเปล่า ใช่ เย่เฉินพยักหน้าเล็กน้อย ลิวมังกีอองถามว่า คุณเลยพาพวกเขามาที่นี่เพื่อจัดการกับพวกเขา ถูกต้อง เย่เฉินพูดเบาๆ คุณไม่จำเป็นต้องมองเจ้าของเพื่อตีสุนัข แต่คุณต้องเลือกสถานที่ที่เหมาะสม คุณไม่สามารถเคลื่อนไหวได้และสุนัขเหล่านี้จะกอดกันและคุณไม่สามารถทำให้มันเห่าในย่านใจกลางเมืองได้ เมื่อเห็นคำพูดของเย่เชนที่พูดน้อยไปลิวมังกีอองกอดไม่ได้ที่จะพูดว่า คุณเป็นปีศาจ ปีศาจ เย่เฉินขมวดคิ้วและพูดว่า ข้าปีศาจไม่เคยคิดที่จะบุกโจมตีเจ้า แต่ชายในหีบนั้นไม่เพียงแต่ต้องการบุกโจมตีเจ้าเท่านั้น แต่ยังต้องการให้คนที่แข็งแกร่งเหล่านั้นบุกโจมตีเจ้าด้วย ใครกันที่ทำอย่างนั้นคิดว่าถูกหรือใครผิด ใบหน้าของลิวมังกีอองเปลี่ยนเป็นสีแดงและขาวและหลังจากนั้นไม่นานเขาก็พูดด้วยความโกรธว่า ถ้าอย่างนั้นคุณใช้ความรุนแรงเพื่อควบคุมความรุนแรงไม่ได้ เย่เฉินยิ้มและพูดว่า ฉันใช้ความรุนแรงเสร็จแล้วคุณพูดอะไรให้ฉันขอโทษพวกเขาด้วย ลิวมังกีอองเห็นการล้อเล่นบนใบหน้าของเย่เชนและรู้ว่าเขาไม่สามารถพูดกับเขาได้ ดังนั้นเขาจึงเพิกเฉยต่อเขาและขึ้นรถโดยตรง เย่เฉินก็นั่งด้วยในเวลานี้รัดเข็มขัดนิรภัยแล้วพูดว่า คุณหอม่านฉองอคืนนี้คุณจะพาผมไปกินอะไร ลิวมังกีอองพูดอย่างโกรธเคือง ถ้าคุณไม่กินคุณจะโกรธ หลังจากที่เธอพูดจบเธออดไม่ได้ที่จะมองเย่เชนที่ว่างเปล่าและเธอก็ยอมจำนนในใจของเธอแล้ว แต่เธอพูดด้วยน้ำเสียงไม่พอใจ ฉันจะพาคุณไปกินบะหมี่ป่าเถื่อนที่มีชื่อเสียงที่สุดของฮงเกาะกง มีท้องเงินอยู่ข้างๆแกงลูกชิ้นปลาคุณสามารถซื้อขนมกินด้วยกันได้มากขึ้น และถ้าคุณไม่อิ่มคุณยังสามารถกินปูรสเผ็ดจากที่พักพิงไต้ฝุ่นได้อีกด้วย เย่เฉินเลิกคิ้วและยิ้ม ฟังดูน่าอร่อยถ้าอย่างนั้นคุณหอม่านฉองอก็ทำงานหนักเพื่อสร้างความบันเทิง อีกวันหนึ่งฉันจะเป็นแขกที่จินหลิง และฉันจะเลี้ยงเป็ดเลือดเป็ดและเป็ดน้ำเค็มให้คุณเอง ลิวมังกีอองเหลือบมองเขาและถอนหายใจอย่างช่วยไม่ได้ ไม่เกี่ยวอะไรกับคุณ พูดเสร็จก็ขับรถออกจากฮงฮัวลิ่งและกลับเข้าไปในเขตเมืองของเกาะฮ่องกง ในการเดินทางขากลับทั้งสองหยุดและไปเนื่องจากช่วงพีคและใช้เวลากว่าหนึ่งชั่วโมงกว่าจะถึงเขตเมืองของเกาะฮ่องกง ลิวมังกีอองขับรถไปที่ถนนที่มีผู้คนพลุกพล่านและมีชีวิตชีวา หลังจากจอดรถเขาถามเย่เชนอย่างกังวลใจว่า แล้วซองซิตาวละเขาจะไม่ตื่นใช่ไหม เย่เฉินยิ้มและกล่าวว่า ไม่ต้องกังวลฉันไม่สามารถตื่นได้ ก็ดี หลิวหอม่านเฉียงถอนหายใจด้วยความโล่งอกแล้วพูดว่า ลงจากรถแล้วไปทานอาหารกัน เย่เฉินพยักหน้าผลักประตูและลงจากรถ ลิวมังกิอองกดปุ่มล็อกรถอย่างระมัดระวังหลายครั้ง และหลังจากยืนยันว่ารถถูกล็อกแล้ว เธอจึงพาเย่เชนไปที่ถนนขนม เย่เฉินมองไปที่ถนนขนมที่มีชีวิตชีวาและถามด้วยความสงสัย คุณหอม่านฉองอคุณมาทานอาหารที่สถานที่แบบนี้บ่อยไหม ใช่ ลิวมังกีอองพยักหน้าและพูดว่า ฉันเคยมาที่นี่เพื่อกินบ่อยๆ สมัยเด็กๆก็ยังเหมือนเดิมจนถึงทุกวันนี้ อยู่ไม่ไกลจากโรงเรียนมากฉันมักจะไปทานอาหารเย็นที่นี่ก่อนกลับบ้าน เย่เฉินถามอย่างอธิบายไม่ถูก ครอบครัวของคุณรวยมากดังนั้นคุณไม่ต้องกังวลเรื่องความปลอดภัยเมื่อทานอาหารที่นี่ ลิวมังกีอองกล่าวว่า ไม่ใช่ยุคของจางซิกิอางอีกต่อไปกฎหมายและระเบียบของเกาะฮ่องกงดีกว่ามาก นอกจากนี้ที่นี่ยังเป็นย่านใจกลางเมืองฉันรู้จักพ่อค้าแม่ค้าริมถนนส่วนใหญ่ ใครจะมาลักพาตัวฉันในที่แบบนี้ เย่เฉินพยักหน้า มันสมเหตุสมผลแล้ว เมื่อพูดเช่นนั้นเย่เฉินก็ถามเธอด้วยความสงสัย คุณธิดาแห่งทองคำมักมาทานที่นี่มีอะไรพิเศษสำหรับคุณที่นี่หรือไม่ ใช่ หลิวหอม่านฉองอพูดด้วยแววตาหวาดระแวง ตอนที่ฉันยังเด็กแม่ของฉันมักจะพาฉันมาที่นี่เพื่อทานอาหาร เธอบอกว่าฉันเป็นคนกินจุกจิกเมื่อตอนที่ฉันยังเป็นเด็ก และฉันก็เป็นคนกินจุกจิกอยู่ดี เหตุผลและความไม่ชอบมาพากลฉันไม่ชอบกินของอร่อยฉันแค่ชอบกินบะหมี่เกี๊ยวและขนมน้ำเกลือที่คนขายข้างทางขาย แม้ว่าคนใช้ที่บ้านจะทำแบบเดียวกันที่บ้าน แต่ฉันก็ยังไม่ชอบกินมันซะเธอจึงสัญญากับฉันเสมอว่าตราบใดที่ฉันกินอาหารเช้าและอาหารกลางวันอย่างดี พาฉันมาที่นี่ในตอนเย็นเพื่อทานอาหารอร่อยๆ หลังจากพูดเสร็จลิวมังกีอองก็ถอนหายใจเบาๆและพึมพำด้วยสีหน้าเศร้าสร้อย ตั้งแต่แม่ของฉันจากไปฉันมากินที่นี่แทบทุกวันตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาจนกระทั่งฉันเรียนจบจากโรงเรียนมัธยมหญิงและไปวิทยาลัย เพราะในตอนนั้นฉันอยากให้ฉันเรียนในมหาวิทยาลัยที่ดีกว่าในสหรัฐอเมริกา แต่ฉันเลือกอยู่บนเกาะฮ่องกงเพราะฉันทนไม่ได้ที่จะอยู่ที่นี่ คุณอาจจะไม่เชื่อเมื่อโตขึ้นฉันออกจากเกาะฮ่องกงกับแม่เมื่อตอนที่ฉันยังเป็นเด็ก หลังจากที่เธอจากไปฉันแทบไม่เหลือที่นี่อีกเลย